สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ แล้วก็ FC ของนางฟ้าทุกคนเลยนะคะ วันนี้เห็นไหมคะว่า วันนี้วันเด็กแห่งชาตินะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีแต่ความสุขนะคะ ให้ครอบครัวมีแต่ความสุขทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้เด็กเนี่ยมีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มทั้งวันเลยนะคะ วันนี้มีการละเล่นนะคะ สนุกสนานมาก มีแต่ทั้งเสียงหัวเราะ แล้วก็มีแจกของรางวัล แจกของรางวัลไม่พอนะคะ FC โอ้โห แบกกลับบ้านเนี่ย เด็กแต่ละคนนะคะ ต้องหาถุงปุ๋ยมาใส่นะคะ เพราะว่าเยอะมาก และขอขอบคุณ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ที่มีการนะคะร่วมกิจกรรมนี้แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบสิ่งดีๆให้กับเด็ก แล้วก็มีขนมเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เด็กเนี่ยแบบโอ้โห แบบดีใจอะค่ะ เด็กมีความสุขมากๆนะคะ ไม่ว่าจะแข่งขันกีฬา ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ โอ้โห เด็กร่าเริงมาก FC มีความสุขในการละเล่นมากนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ แม่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณ FC ที่สนับสนุนตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ FC โอ้โห ได้ไปดูแต่ละช่องนะคะ โอ้ยตายแล้ว ช่องต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะคะ FC แต่เราจะไม่ด่านะคะ แต่ว่าเราจะกรวดน้ำฟ้ำขันไปให้เขานะคะ FC วันนี้นะคะ นางฟ้าจะมากรวดน้ำให้กับคนที่นั่งด่าในงานวันเด็กนะคะ นางฟ้าจะกรวดให้นะคะ สักครู่นะคะ นางฟ้าจะแผ่นะคะ กรวดน้ำแผ่บุญกุศลนะคะ ให้กับเขา เดี๋ยวจะท่องเลยนะคะ FC นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ3จบนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจบแล้วนะคะ ผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้บุญกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลและผลบุญ ก็นะคะเรามีบทกรวดน้ำฟ้ำขันไปให้นะคะ เราจะแผ่เมตตาให้คนที่มาด่าในงานวันเด็กแห่งชาติของป้ากับลุงที่จัดที่จำปาดงนะคะ FC อย่างพวกเขาออกมานั่งด่าออกมานั่งเหยียบแล้วก็กระทืบ มันไม่ใช่สิ่งดีสำหรับพวกคุณนะ คิดใหม่ทำใหม่พูดใหม่ คุณพูดในสิ่งดีสิ่งดีก็จะเข้าไปหาคุณ แต่คุณพูดในสิ่งชั่วๆร้ายๆให้กับคนอื่น สิ่งเหล่านั้นมันจะย้อนสอนไปแทงอกคุณ จำคำพูดเอาไว้นะคะ ได้ยินหรือเปล่าคะ ไม่ใช่คุณออกมานั่งด่าเอ้ยอย่างนั้นไอ้จำเลยอย่างนี้ไอ้นักโทษยังไงไอ้ฆาตกรอย่างเงี้ย คุณคิดไหมคะว่าในสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันไม่ดีหรอก นะคะ แต่เพราะว่าอะไรรู้ไหม ไม่มีใครขอรับหรอก สิ่งที่คุณพูดออกมาเนี่ย ดิฉันขอมอบให้กับคุณนะคะ ขอมอบให้กับพวกคุณนะคะ ปกติแล้วเนี่ยในการที่สวดน้ำฟ้ำขันเนี่ย เขาจะให้ทั้งเปรต เขาจะให้พวกผีปีศาจที่มารับส่วนบุญนะคะ ก็จะมีสิ่งดีๆ แล้วก็จะมอบให้กับนะคะ จะมอบให้กับคนเนี่ยที่คิดร้ายกับเรานะคะ แล้วจะมอบให้กับคนที่ออกมานั่งด่านั่งว่าเราทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย เราจะมอบสิ่งตรงนั้นให้สำหรับพวกคุณนะคะ กรวดน้ำฟ้ำขัน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คุณพูดดีสิ่งดีๆก็จะย้อนมาหาคุณ แต่คุณพูดชั่วๆสิ่งนั้นก็จะย้อนเข้าไปหาตัวคุณนะคะ ถูกไหมคะ FC ตอนนี้ทุกคนเขาไม่ด่ากันแล้วนะคะ ฝั่งจำปาดงเขาไม่ด่าแล้วนะคะ เขาก็จะพูดในสิ่งดีๆ หรือว่าอาจจะตอบโต้นิดหน่อยนะคะ อาจจะไม่ด่าไอ้เฮีย ไอ้ซาดอะไรเงี้ย ไม่มีนะคะ ต่อไปนี้จะไม่พูดไม่เพราะ แต่ว่าอาจจะมาพูดแล้วก็สั่งสอนนะคะ บางคนที่เอาเราไปด่าเอาเราไปว่า แต่เราก็สาธุนะคะ สิ่งที่คุณด่ามาเนี่ย ขอให้ย้อนกลับไปหาคุณนะคะ ได้ยินว่าหูอะนะ แล้วเด็กเนี่ยวันนี้เขาเล่นกันสนุกสนานมาก ไม่ต้องไปนั่งด่าเขาหรอก อย่าไปอิจฉาเด็กเลยค่ะ นะ ทำเรื่องของตัวของคุณเองให้ดีเสียก่อนนะคะ ก่อนที่จะมานั่งด่าเขาอะ ได้ยินไหมคะ นะ คนเราเนี่ยในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณคิดในสิ่งชั่วๆเนี่ย มันก็จะย้อนเข้าไปหาพวกคุณเองนะคะ อย่างเด็กเนี่ย เขาเป็นเด็กที่ผ้าขาวบริสุทธิ์นะ เขามีการจัดกลุ่มวันเด็กนะคะ แห่งชาติเนี่ย ไม่จำเป็นหรอก บอกว่าอะไรนะ อุ้ย มีสถานที่จัดตั้งมากมาย แต่ทำไมเด็กไม่ไป ทำไมเด็กถึงต้องมาที่จำปาดงล่ะ เพราะเด็กเขาเคยมาอยู่แล้วไง ได้ยินไหมคะ ว่าเด็กเขาเคยมาที่จำปาดง แล้วเขามีของกินเยอะแยะ มากมาย มีไอศกรีม 5 ถังนะคะ ถังนึงมารีลาว กะทิ อะไรก็ว่ากันไป มีทุกรสนะคะ 5 ถังนะคะ ก็ได้จากบอสอิสระแล้วก็พัดด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณกลุ่มพลังมดด้วยนะคะ ที่มอบสิ่งนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กับป้านะคะ เพราะว่าตอนนี้ป้ากับลุงก็อ่อนล้า เราเท่านั้นแหละที่จะเป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้า ให้ต่อสู้ต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ไม่ว่าวันข้างหน้า จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ แต่พวกเราก็ยังยืนยันอยู่ตรงนี้ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวลุงกับป้านะคะ แล้วคนที่นั่งด่าเขาเนี่ย ทุกวันทุกวันเนี่ย คุณดิฉันมั่นใจนะ ถ้าคุณด่าไปแล้วเนี่ย ดิฉันว่าสักวันคุณต้องเหนื่อยอ่ะ เพราะว่าคุณใช้ปากมาก พลังปากอ่ะ มันก็จะออกมา ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ อะไรประมาณนี้ มันเหนื่อยนะคะ FC จริงไหมคะ ถ้ามันเหนื่อยแล้วเนี่ย ก็ต้องพักนะคะ ไม่ใช่คุณเนี่ยวันๆ เอ้ย เหี้ย สัตว์ เนี่ย อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ ถูกไหมคะ FC นะอย่าไปด่าใครเลยตอนนี้ทุกคนเขารู้แหละในการที่เราด่ากันเนี่ยมันไม่ดีหรอกค่ะมันเป็นสิ่งไม่ดีหรอกแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะด่าก็ด่าไปแต่ดิฉันก็จะสวดมนต์ให้นะคะ นะจะสวดมนต์ให้สวดกรวดน้ำนะคะแผ่บุญแผ่กุศลให้ อีกครั้งไหมเดี๋ยวแผ่ให้ครั้งนึงนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้บุญกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลและผลบุญ ขอให้ท่านก็คือขอให้ผีเปรตซาตานที่ออกมาด่าได้ผลบุญด้วยนะคะแล้วก็ขอให้พูดผีปีศาจที่มาขอส่วนบุญส่วนกุศลขอให้รับไปทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอให้มีบุญให้ไปเกิดใหม่ในภพหน้าด้วยนะคะ FC ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอให้ FC ของลุงพลป้าแตนมีแต่ความสุข นะคะขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขนะคะวันนี้เราจะพูดในสิ่งดีๆเราจะไม่ด่าเราจะแนะนำในสิ่งที่ดีถ้าคุณด่า สักวันคุณต้องเมื่อยปากพอคุณเมื่อยปากคุณก็จะหยุดด่าเองนั่นแหละคือคิดอย่างนั้นจริงๆนะคะ FC ใช่ไหมคะอย่างวันนี้เห็นไหมคะ FC ว่าเด็กเนี่ยมีความสุขมากๆเห็นไหมคะ เด็กมีการเล่นเกมแล้วก็ได้ของโอ้โหแบกโอ้ยหนักจังเลยหนักจังเลยครับป้าแตนเห็นไหมแบกของนะคะมี FC ใจดีใจบุญสุนทาน มอบบริจาคสิ่งขนมให้เพียบ FC ไปดูเอาเองแล้วกันนะคะสนุกสนานรื่นเริงแต่เป็ดนะคะดิ้นกันจังเลยไม่รู้จะดิ้นดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดองอะไรกันนักหนาก็ไม่เข้าใจนะคะอย่าลืมฝากไปดูคลิปให้ป้าด้วยนะคะแล้วก็ฝากสนับสนุนสินค้า TP สุดตัวด้วยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ FC ที่รัก